คราวนี้ครับไอ้แจ็คจะชวนมาท่องเที่ยวกันบ้างนะครับนะท่องเที่ยวกันบ้าง รู้หรือเปล่าที่ลาวก็มีซากุระ <laughs> หลายคนคงรู้ละแต่อีกหลายคนก็ไม่รู้นะว่ามีซากุระลาวอยู่นะครับ ช่วงต้นปีแบบนี้นะ อากาศทางภาคเหนือของลาวนะครับกำลังหนาวเย็นใจเย็นเย็นเย็นเขาเรียกหนาวเย็นได้ใจอ่ะนะและสิ่งที่หลายคนกำลังรอคอยก็คือการเบ่งบานของดอกไม้หน้าหนาวที่สวยงามไม่แพ้ที่ไหนในโลกเหมือนกันนะครับ ล่าสุดครับงานเทศกาลที่ใหญ่ที่สุดของแขวงหัวพันก็กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับนะ เมืองซำเหนือแขวงหัวพันได้เปิดฉากเทศกาลท่องเที่ยวนะครับ Cherry Blossom นะครับหรือดอกซากุระป่าประจำปี 2569 ขึ้นอย่างยิ่งใหญ่นะครับนะโดยเมื่อวันที่ 8 มกราคมที่ผ่านมาครับเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวแล้วก็อนุรักษ์พันไม้ท้องถิ่น ถือเป็นเอกลักษณ์ของแขวงเลยนะครับพิธีเปิดจัดขึ้นที่สวนสาธารณะหัวพันนะถั่วหอนะครับซึ่งเป็นช่วงที่ดอกซากุระป่าหรือที่ชาวลาวเรียกว่าซากุระลาวนะครับนะกำลังบานสะพรั่งเป็นสีชมพูสวยงามครับทั่วทั้งเมืองซำเหนือและก็เมืองใกล้เคียง ดอกไม้ชนิดนี้ครับจะบานในช่วงปลายเดือนธันวาถึงต้นเดือนมกรานะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่อากาศหนาวที่สุดเลย ซึ่งทำให้ซำเหนือได้รับฉายาว่าเป็นเมืองหนาวนะครับ นะภายใต้งานครับก็จะมีกิจกรรมไฮไลท์มากมายเลยนะครับ มีทั้งการประกวด Miss World Cherry Blossom นะครับ ซึ่งนางสาวดอกซากุระป่านะครับนะเขาเรียกว่าอย่างนั้นนะ มีการจัดแสดงสินค้า ODOP หรือ 1 เมืองเมือง 1 ผลิตภัณฑ์ แล้วก็นิทรรศการเกี่ยวกับดอกซากุระ นอกจากนี้ครับก็มีสวนซากุระมิตรภาพลาวญี่ปุ่นที่เมืองเวียงไซนะครับ ซึ่งปลูกต้นซากุระสายพันธุ์ญี่ปุ่น ที่ได้รับมอบจากรัฐบาลญี่ปุ่นตั้งแต่ปี 2016 แล้วนะ ให้ได้เที่ยวกันอีกด้วย แขวงหัวพันได้ประกาศให้ดอกซากุระเป็นดอกไม้ประจำแขวงมาตั้งแต่ปี 2022 แล้ว เพื่อสะท้อนถึงความสวยงามคุณค่าทางวัฒนธรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับ ทั้งในและก็ต่างประเทศให้แวะเวียนมาสัมผัสกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์ครับ
โปรดให้กำลังใจช่อง LT Vision ของเรานะครับด้วยการกดตะกร้าสินค้า Shopee นะครับแล้วก็เลือกดูสินค้าที่ท่านชื่นชอบ เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องของเรานะครับแล้วก็ทีมงานของเรานะในการนำเสนอข่าวที่ดีๆมาสู่ท่านครับวันนี้นะเสียงที่ท่านได้รับฟังนะชัดเจนนะครับเพราะไมค์ตัวนี้นะไมค์ตัวนี้ครับเป็นไมโครโฟนไร้สาย 2.4 นะครับ 2.4G Wireless Microphone รุ่น J11 นะครับแล้วก็มีรุ่น J12 นะครับ J11 J12 ต่างกันยังไงนะครับ J11 นะก็จะมีไมค์เดียวนะส่วน J12 ก็จะมี 2 ไมค์แบบนี้นะใช้ได้เลยทั้ง iOS และ Android นะครับวิธีกดนะตัวนี้จะตัดเสียงรบกวนได้ด้วยนะฮะตัดเสียงรบกวนได้นะสามารถตัดเสียงรบกวนได้นะ1ระดับ2ระดับ3ระดับนะครับแล้วก็ทำเสียง Echo ได้ด้วยลองฟังดูนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลแอคโคไหมนะแอคโคเลยนะครับ นะแล้วก็ใช้ได้ทั้งคอมพิวเตอร์นะครับแล้วก็แท็บนะครับรวมถึงเหมาะสำหรับในการไลฟ์สดนะแล้วก็เรียนออนไลน์ต่างๆสนใจติดต่อเลยนะครับ